สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ นำเสนอเมนู แกงเผ็ด ปลาหมอใส่หน่อไม้ดองครับ ขั้นตอนแรกเราเอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมันครับ ผัดให้หอมได้ที่ก็ ใส่น้ำลงไปครับพี่น้องครับ ใส่น้ำลงไปพอประมาณครับ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ให้น้ำเดือดได้ที่ค่อยใส่ปลาหมอลงไปครับ นี่ครับเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่ปลาหมอลงไปครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกกับตะไคร้กับหัวข่าใส่ลงไปครับ ปิดฝาทิ้งไว้ให้น้ำเดือด ให้ปลาหมอสุกได้ที่ค่อยปรุงรสครับ นี่ครับเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มลงไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ปรุงรสก็มีน้ำปลากับผงชูรสครับ สองอย่างครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักลงไปครับ เพิ่มความหอมครับ นี่ครับ สีสัน น่าทานครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แกงเผ็ดปลาหมอ ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ใบแมงลักครับ นี่ครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ จะเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้ครับพี่น้องครับ สูตรนี้ครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ